ดูท่าทางคุณฤทธิ์ไม่ค่อยสบายจะกลับไปพักที่ไร่ก่อนก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไปอยู่ที่นี่
เป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
เออก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ตอนนี้ก็รอผลเปิดตาของพ่อเลี้ยงเท่านั้นเอง นะครับ
ไปไหนมา ไปกันหมดเลยนะ ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนสักคนเลยที่ให้ฉันอยู่คนเดียว
เอ่อ มีสิครับคุณเล็ก <laughs> อยู่กันตั้งหลายคน คุณเล็กจะเอาอะไรเหรอครับ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ เหงาอ่ะ นี่เธอ พาฉันออกไปเดินเล่นหน่อยได้ไหม
คุณเล็กจะไปเดินเล่นที่ไหนคะ
ไปเดินเล่นในไร่ นะนะพาพาฉันไปหน่อยนะไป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 เดินเล่นในไร่ เร็วเร็ว
นี่คุณนะฉันทนไม่ไหวแล้วนะฉันทนไม่ไหวจริงๆเรามาพูดกันให้รู้เรื่องสักทีเถอะคุณคุณจะเอายังไงกับฉันกันแน่
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร คุณยังจะมีหน้ามาถามอีกว่าเรื่องอะไรนี่นี่เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะที่คุณไม่ได้สนใจว่าฉันจะอยู่ฉันจะไปหรือว่าฉันจะทำอะไรทั้งสิ้น
อ้าว แล้วคุณให้ผมทำไงอ่ะ
ฉันฉันต้องการยา
คิดให้ดีๆนะลัคนา ให้ความจริงไม่ใช่ผมเองไม่อยากจะหย่ากับคุณนะ ที่ผมทนคุณอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะว่าเรามีลูกด้วยกัน ผมสงสารลูก
คุณไม่ต้องมายุ่งกับลูก ลูกฉันฉันเลี้ยงของฉันได้
คุณแน่ใจ ว่าคุณจะเลี้ยงลูกได้
ใช่สิ ฉันแน่ใจ แล้วคุณจะเอายังไงกับฉัน
บอกตรงๆว่าผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะไปต่างจังหวัดสักสองสามวันนะ พอกลับมาคุณกับผม ก็อาจจะคิดอะไรออกก็ได้ว่าเราจะทำยังไง กับชีวิตคู่ที่ห่วยๆของเรา
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการคะ
อะอะไรเหรอจ๊ะ
โทรเลขค่ะ
อ๋อขอบใจจ้ะ อืม พี่นะ เออ นี่พี่ชายฉันก็จะมาเยี่ยมแล้วมาอยู่สักสองสามวันนะ คำเที่ยงช่วยจัดห้องพักให้เขาด้วยนะ
ค่ะ จะให้พักที่เรือนไหนคะ
ก็เรือนนี้ละจ้ะเรือนที่ฉันอยู่นี่แหละนะแล้วก็ให้แม่พรช่วยคำเที่ยงด้วยกันละกัน นะ
ค่ะ
พี่นะพี่ชายของดิฉันโทรเลขมาบอกว่าจะมาเยี่ยมค่ะ คงต้องขออนุญาตผู้อำนวยการให้พี่ณอยู่ด้วยสักสองสามวัน
ที่จริงไม่ต้องขออนุญาตฉันก็ได้นะ เธออยากจะทำอะไรกับไร่สุพัฒนาก็ ก็ขอให้ทำไปเลย ให้มันเหมือนกับว่ามันเป็นไร่ของเธอก็แล้วกัน
ผู้อำนวยการคะ พรุ่งนี้แล้วสินะคะที่หมอจะเปิดผ้าปิดตาของผู้อำนวยการ รู้สึกยังไงบ้างคะ
แปลกนะ ที่ฉันรู้สึกเฉยๆ อาจจะเป็นเพราะว่า ฉันคิดว่าถ้าอะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิดขึ้นมา แต่ถ้าฉันหาย ตาของฉันมองเห็นอีกครั้งหนึ่ง ฉันคิดว่า ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำ แต่ทำไม ทุกอย่างมันคงจบลงแค่นี้
นะ ผู้อำนวยการพูดเหมือนกับ คนหมดอาลัยตายอยากในชีวิตอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าฉันควรจะมีความหวังในอนาคตต่อไปหรือเปล่า
คำเที่ยง มีอะไรเหรอจ๊ะ
เห็นป้าพรบอกว่า พรุ่งนี้ คุณหมอจะเปิดตาผู้อำนวยการใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ทำไมเหรอ
ผู้จัดการว่า ผู้อำนวยการจะหายไหมคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องรอพรุ่งนี้ เธอเป็นห่วงผู้อำนวยการมากเหรอ
ค่ะ ถ้าผู้อำนวยการเป็นอะไรไปอ่ะ คำเที่ยงคงตายแน่ๆเลย
งั้นใช่เหรอ เออนี่คำเที่ยง ถ้าฉันถามอะไรเนี่ย เธอต้องตอบฉันจริงๆนะ เธอรู้สึกยังไงกับผู้อำนวยการ เอาล่ะ ถ้าเธอไม่กล้าตอบนะ ฉันก็จะถามว่า เรื่องที่คุณเล็กสงสัยแล้วก็ไล่เธอออกเนี่ย เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
คุณเล็กอะตาแหลม เข้าใจจิตใจของคำเที่ยง ที่คุณเล็กไล่คำเที่ยงออกจากไร่อะก็ถูกของท่านค่ะ
ก็เหตุผลนี้ใช่ไหม ที่ทำให้เธออยากอยู่ที่นี่
คำเที่ยงอะอยากมารับใช้ผู้อำนวยการค่ะ
เอาละ ฉันเข้าใจละ